ป้าสิพาไปหา
อุ้ยไปพาข่อยไปหาแม่หมอเนี่ย
ค่อยๆย่างมา
เออ
ว้าย ไปเลย
อ่า
แม่หยังล่ะฮะนี่
โอ้ยอีปอบกูกระตื่นมึงหะละ
เอาตีนกูให้หยัง
บ่ตื่นจะได้หนาคือควายตู้นี่
ผู้ใด
ค่อยจูจังไหนมึงบ่จักหมูเด้งจีนี่
เดี๋ยวผู้ใดก่อ
แม่หมอ
โอ้ยแม่นี่หลีตัวนี้แม่หมอ วัดเนี่ยนี่หลีตีค่ะ
แม่นค่ะ
เอา บางสินก่อนมาหาคือว่าเป็นจังซี
เป็นจังไหนมันงามกว่าเก่าติ
มาเป็นแต่ย่านแท้แม่นหมอผีหรือผีก่อน
เอา อัน
มันมาน้ำกันนั่นละ
แม่หมอเจ้าตีนี่
แม่หมอนี่ละ
โอ้ยแม่หมอจะได้เบิ่งจังหนึ่งมาคือปอบแท้
เศร้าเป็นตะโดนไปก็ว่า
เศร้าเป็นตะโดนแล้ว
เอาคือได้เศร้าเป็น
มันอืดแนวกิน
บัด
อันมันสิคือบ่บูขันบ่คือขอสิลบเมื่อบ้านได้ขอหิวเข่าวขอบ่ทันละกินเข่าวอยู่นี่
พากันมาหยังก่อ
เอานัดไว้แต่สินก่อนว่าสิมาเอาของดีนั่นเด
บ่คือด้อกข่อยว่า
โอ้มาเอาของดี
เออ
ของดีกับบ่ยากได้บืดบ่อยากได้ของดีอยู่ดีแม่เดียวได้หาสักก่อน
ข่อยเมื่อบ้านไปหากินเขาก็เด้อกันดิ
เอาสิเมียเฮ็ดหยังอยู่นี่ถ้าเอาของดีน้ำกันเนี่ย
เอาของดีเนี่ย
หิวเข่าวเว้ย
ที่หยังนี่แม่หมอ
ลูกแก้วสารพัดนึกตัวละน่ะ
เอา แบบใดนี่นึกแบบใด
เอานึกอันไหนก็ได้อันนั้นนึกเงินได้เงินนึกทองได้ทองให้จะสุขสมปองนะเจ้าภาพจงเจริญตัว
นึกอะไรได้นั่น คือดีคักแท้
ดีคักกันยังวะ
ป้าดดีปะนี่ลูกศิษย์ลูกหาคือสิมาหาหลายเนาะ
กูแห้งหิวเข่าวอยู่
วายบางสินกรนั่นมาสามคนยังมาเป็นไข่เป็นหนาวบ่จักสาเหตุ มาปัวนับคอยนี่แล้ว
เศร้าสุคนเลยตี
บ่ตายเบิด
เอาของดีแบบใดคือตายเบิด
วายของดีให้ข้าเจ้าขึ้นป้าขึ้นเทิงสวรรค์พูดแล้ว
อ๋อให้เพื่อนจวงเพื่อนเจ้าบ่ต้องทุกข์ทรมานต่อไป
บ่ต้องทุกข์ทรมานต่อไป
ให้เป็นตาดีคักดี เอา แม่หมอ ลูกแก้ววิเศษที่หลี
เป็นจังไหน
ว่างไว้นี่มันก็ไม่เห็นเสียแล้ว
เอาจังสั้นแล้วยังมาของดียังมา
มีอีกบ่
อย่าว่างไก่โตไรแม่หาอยู่ก่อน อยู่ใส่เนาะลูกแก้วกูเนาะ
เอา มีอีกที <laughs> คือดีแท้
สิแม่นลูกนี่เฮ้ยไหนบู เอา
โอ้ยขอบคุณหลายๆโอ้ยนึกว่า
อย่าว่างไม่ไก่โตเจ้าของได้แม่นล่ะเนาะ
คันว่างไว้ไก่โตเพิ่นสิหายไปตี
หายไปกับตารถเร็ว
เอานะ เสียงไว้ดีๆก่อนสันเนาะเอาไว้ใกล้ๆตัวนี่ละเนาะ
เอา เอาไว้ใกล้ๆอย่างละ
เออแม่หมอ เอาได้ยินข่าวอันหนึ่งถามแน่
ถามมาอย่างไร
เอาได้ยินข่าวว่าผัวแม่หมอกลับมาติ
วะ บ่แมนดอก
เอาจากแล้ว
บ่แมนผัว
เอาผู้ใดมา
กีก
กิ๊ก
เออ
ป๊าด มาดีแท้ มามีของดี สันมียาเสน่ห์บ่
ว้า ยาเสน่ห์ก็มีตัว
ติ
เออ น้ำมันเลีย
เอา หยังคือว่าน้ำมันเลีย เขาว่าติน้ำมันพาย
พายบ่ต้องเอามันหนัก เอาเลียเอาเลย
น้ำมันพายนี่มันได้บ่หน่อย ต้องเอาน้ำมันเลียเลย
น้ำมันเลียเลยบ้านทอง
เฮ้ย กะสั่นสินหนาเฮ็ดไว้ถ่าได้เด้อ
เฮ้ย เอาหลายปานใดล่ะนี่
เอาจักสองลำผู้แล้ว
ค่ากับบ่แพงดอก
หลายปานใด
100 กว่า
100 กว่าเงินติ
กว่า 3,000 เนี่ย
โพดโพคัก เออ กะสั่นกะบ่เป็นหยังดอก ให้คิวต่อไปเขาเข้ามาหาเนาะ
เออ จ้า ฉันได้ จ้า
เอา แม่หมอ ลูกแก้วฉันเสียอีกแล้ว ไผนะ
เอา
มึงลักของดีกูติ
เอาจักแล้ว ข้อยก็บ่ฮู้จักนำเจ้า เจ้าไว้ไสซั่นน่ะ
เอาวางไว้ข้างนี่แม่
จักแล้ว บ่แม่นมันแล่นหนีติ ก็ยังว่าของวิเศษแม่นเนาะ
อุ้ย แม่หมอ
แม่หยังอีก
ของดีอีหลี ผู้ใดมาลักของฉันแม่หมอ
เอ้ย บ่กะหนัก บ่ก็ดูดวงกะหนัก
มีแต่ซุ่มปึกๆ นี่ไว้
บ้านนี้ ผู้ใดเอาสิฮู้จักเลย บ้านลูกแก้วลูกสุดท้ายแล้ว
ไผเอาสิฮู้จัก
ฮู้จัก
ฮู้จักแท้แม่นบ่
ฮู้จักแท้แน่นอน
สาธุเด้อ คันเป็นของดีๆ จับขโมยได้แน่เด้อ โพดโพคักจ้ะ
เอา อันใดก็ได้ เต้นใส่ฮอดเว้าบัดนี้
อ่ะ เพิ่นฟ้าว เฮาก็ฟ้าวนำเพิ่นนี่ล่ะแม่หมอ <laughs> แม่หมอขา
ค่ะ
อันค่าลูกแก้วสามลูกนี่หลายปานใด
โอ้ย อีห่าขวาสูเอ้ย สูคือบ่ต้มแน่หน่วยนี่
กูว่าแล้วว่าไผเป็นขโมยบัดเนี่ย อีห่าเนี่ยมึงมาขโมยลูกแก้วกูเนี่ย
อีแม่หมอ มึงสิตายสำหรับมึงมาตั๋วคักตั๋วแน่แถวบ้านนี่
ตั๋วอีหยัง
อีปอบมึงเอ้ย ไข่สามหน่วย หน่วยหนึ่ง หน่วยสองหน่วยต้ม อีกหน่วยหนึ่งบ่ต้ม มึงเอาเงินกูมาคืนเลย แต่วางแผนกันไว้เลย
วางแผนหยังบัดเนี่ย
แม่มึงไข่ข้าวกูหยัง อีปอบ มึงเอาเงินกูมาเลย อีแม่หมอ
บ่ไปดอก
โอ้ย กูสิพามึงไป